สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ วันนี้พี่บัวขาวของเรานะคะ อ่านะคะ เชือกที่สองที่ยืนอยู่นะคะ วันนี้เรามาจำลองภาพนะคะ อ่า ตักบาตรนะคะ ตักบาตรบนหลังช้างนะคะ ตักบาตรเทโวนะคะ จำลองอ่าภาพตักบาตรเทโวกับน้องช้างนะคะ พี่บัวสุดหล่อของเราก็มีโอกาสนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะ พี่บัวก็ได้มีโอกาสมาตักบาตรเทโวนะคะ อันนี้คือเราจำลองนะคะ อ่าทางวัดนะคะจำลองเป็นภาพตักบาตรเทโวนะคะ อ่างานจริงยังไม่ถึงนะคะ แต่นี่คือเป็นการจำลองภาพนะคะ ดูนะคะ โอ้โห ดูนะคะ ชุดพื้นเมืองมาเลยนะคะ ชุดพื้นเมืองมาเลยนะคะ อ่า วันนี้นะคะช่างภาพก็กำลังจำลองภาพนะคะ ในการอ่า ตักบาตรเทโบ ตักบาตรเทโวนะคะ
เข้าเลยครับ
แต่ละจุดแต่ละจุด โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะแม่ขาวันนี้นะคะแม่จิ๋มได้เก็บบรรยากาศนะคะอ่าภาพจำลองนะคะ จะ อ่าตักบาตรเทโวนะคะจะตักบาตรเทโว
เหมือนของจริงนะ
ที่หน้าศาลาเอราวัณนะคะ ที่หน้าศาลาเอราวัณในวันนี้นะคะแม่ขา หล่อจริงๆนะคะพี่บัวของเราก็หล่อมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ หน้าศาลาเอราวัณนะคะแม่ขาวันนี้นะคะ มาจำลองภาพนะคะ หน้าศาลาเอราวัณนะคะ มีน้องช้างหลายเชือกเลยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นนะคะ น้องมงคลนะคะ พี่พลายมงคลนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพี่บัวขาวสุดหล่อของเรานะคะ พี่บัวขาวสุดหล่อนะคะ นี่นะคะ น้องบัวบานสุดหล่อนะคะ แล้วก็น้อง อ่าบุญชูนะคะน้องบุญชูโอ้น้องเลิศรักค่ะขอโทษนะคะเลิศรักนะคะ น้องดาวก็มานะคะดาวมงคลก็มานะคะ หลายเชือกเลยนะคะวันนี้นะคะแม่ขา
ยืนประจำจุด
ตอนนี้พระเดิน จะบิณฑบาตนะคะ เพราะว่าเราจะจำลองนะคะ อ่าตักบาตรนะคะ ให้น้องช้างตักบาตรเทโวนะคะ เราก็จะมาจำลองนะคะ
ทีนี้ให้ใส่พร้อมกัน ควานช้างมองมองไปข้างหน้าครับมองไปที่พระก็ได้ครับ ควานช้างที่อยู่ข้างบนนะครับ ควานช้างที่อยู่ข้างบน
หล่อมาก เลยนะคะ สวยมาก ก็หน้าศาลาเอราวัณนะคะเพราะว่าที่เราทำ
ถอยถอยอีกนะครับถอยอีกนะครับ ถอยอีกนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลัง
อ่าจำลองภาพนี้เป็น
บอกบอกพี่เสื้อหม้อห้อมหน่อย
หน้าศาลาเอราวัณนะคะ หน้าศาลาเอราวัณจ้า
พระไม่ต้องถอยครับ พระเดินหน้า
พี่เสื้อหม้อห้อมครับ
<laughs>
พี่เสื้อหม้อห้อมครับ
หลวงหลวงพี่เดินหน้าครับหลวงพี่ครับ
หลวงพ่อไม่ให้ไลฟ์สดนะครับ
อ่าโอเคครับ ไปเลย
เก็บ เก็บทางนี้พี่บัวโอ้พี่บัวน่ารักมากนะคะ โอ้ใส่อ่าสูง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 
ชูก่อนชูก่อนอ่า
เออ อ่าโอเค
เอาเอาพร้อมกัน เอาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ช่วยต้องช่วย เดี๋ยวพร้อมกันนะทีนี้รอบรอบนี้ช้างใส่ทั้งทั้งหมดเลย พร้อมกันทีเดียว อ่า อ่าถือไว้ถือไว้ช้างถือไว้ถือไว้พระอย่าเพิ่งรับพระอย่าเพิ่งรับ
เก็บสุ
โอ้ทางนู้นวางแล้วหนู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าอ่าอ่า เปลี่ยนเปลี่ยนชุด จะได้สลับกันเวลาเราเข้าเขาจะได้ถ่ายให้
โอ้อยากถ่ายรูปกับพี่บัวนะคะ เออ อันนี้เป็นชุดอ่าชาวกวยนะคะ ชุดอ่าพื้นบ้านของบ้านแม่จิ๋มเองนะคะแม่แม่ขาเป็นชุดพื้นบ้านนะคะ
อันนี้ใส่ก่อน
ใส่ใส่ก่อนครับ
อ่าน่ารักมากเลยนะคะอ่ะพี่บัวบนสูงไหม พี่บัวบนสูง หล่อมากเลยนะคะแม่ขาหล่อมากเลย โอ้โหดูมือน้อยๆนะคะ น้องดาวนะคะนู่นนะคะ ที่ยกขึ้นนะคะ น้องดาวมงคลนะคะ
หนึ่งสอง
โอ้โหโอ้โห
นับไม่ถึงสามนะคะ
นะคะหน้าศาลาเอราวัณนะคะแม่จิ๋มก็จะถ่ายมุมนะคะ ให้มองเห็นศาลาเอราวัณด้วยนะคะแม่ขา ดูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวหามุมก่อนนะคะแม่จิ๋มก็จะหามุมก่อนนะคะแม่ขาโอ้ยดูดูข้องใจในบาทดูพี่บัวของเรานะคะ
ควานช้างควานช้างตั้งใจด้วยนะครับควาน
อ่ะหลายเชือกเลยนะคะ หลายเชือกเลยนี่นะคะ น้องพายมงคลอ่ะพี่บัวขาวของเรา อ่ะลูกชายนะคะลูกชายของแม่จิ๋มนะคะ ลูกชายของแม่แม่นะคะ ก็สวยหล่อครับโอ้โห action หล่อๆเลยนะคะ พี่บัวของเราอาศัยลูกใส่บาตรใส่บาตรโอ้โหน่ารักที่สุดเลยโอ้พี่บัวเราเก่ง <laughs> พี่บัวเก่งพี่บัวเก่งใส่บาตรลูกปล่อยค่ะปล่อย ไหน พี่บัว เอาเก็บ สวย
อ้าว ลองใหม่อีกครับลองใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้เอาแน่นอนนะครับชุดนี้เอาให้แม่
เออเก่งครับพี่บัวสุดหล่อของเราเก่งมากเลยนะคะข่าวสุดหล่อสุดหล่อโอ้สุดหล่อของเราเก่งมากเลยพี่บัวพี่บัวเก่งมากเลยครับโอ้โหน่ารักที่สุดเลยน่ารักที่สุดเลยอ่าพี่บัวครับโอ้โห อ่ะเออเก่งเก่งเก่ง
ถ้ายังถ้าถ้ามันบังดอกไม้เนี่ยดอกไม้หันมาทางนี้
โอ้โห น่ารักครับพี่บัวน่ารักครับอ่ะอ่ะพี่บัวรูปหล่อ
ใส่ก็ใส่เลยเนาะ ไม่รอกันเลยเนาะเวลาใส่เนี่ย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เวลานั้นมันเลี้ยงเกี่ยวแล้วมันไม่ได้นะมันมันช้าเออ
โอเค อ่ะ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 เก็บ เออ เออ อ่ะ
เออ เอาเลยเออ
โอ้ครับพี่บัวใส่เลยครับลูกใส่ใส่เลยใส่ใส่
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยบัวบานใส่เลย
น่ารักครับ
บัวขาว ขาวไม่ใช่บัวบาน
<laughs>
เออ